อันนี้เป็นลูกจากป่านะฮะ ได้ตัวหนึ่งฮะ มันมีในร่องน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทุ่งแสงตะวันมาแบบชื้นๆน้ำๆเข้าหน้าฝนแล้ว และที่สำคัญเราจะมาเที่ยวพื้นที่ลุ่มน้ำป่าจากค่ะ ป่าจากวันนี้เป็นป่าจากบ้านเกาะสมุทรอยู่ที่มหาชัยสมุทรสาครค่ะ ที่นี่สำคัญมากเลยนะคะ มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่าจากที่พิเศษในขณะเดียวกัน กำลังมีวิกฤตป่าจากค่อยๆหายไป ก่อนที่จะสิ้นสูญให้เด็กๆมาทำความรู้จัก เพื่อหลายๆคนจะรู้คุณค่าและช่วยกันดูแล ตามไปดูกันค่ะ จังหวัดสมุทรสาครอยู่ติดกับกรุงเทพมหานคร ด้านหนองแขมบางบอนบางขุนเทียน แม่น้ำท่าจีนไหลผ่ากลางจังหวัดคดโค้งสู่อ่าวไทย สมุทรสาครจึงเป็นเมืองที่ราบลุ่มต่ำที่ชุ่มชื้นจากแม่น้ำและทะเล อยู่ติดทะเลแบบนี้มีคนทำอาชีพประมงมายาวนาน ค้าขายอาหารทะเล มีป่าชายเลนรวมไปถึงป่าจากด้วย
โอเค ระวังหลุมเนาะ
และชนิดป่านี้มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้าง
เศรษฐกิจการค้ารุ่งเรืองและใกล้กรุงเทพทำให้เมืองขยายตัวรวดเร็ว พื้นที่ป่าคอนกรีตมาแทนที่ป่าจากป่าชายเลน โรงงานอาคารบ้านเรือนต่างๆ พื้นที่สีเขียวจึงลดจำนวนลง มีป่าจากผืนหนึ่งยังหลงเหลือให้เด็กๆในพื้นที่ได้เล่นได้เรียนรู้เด็กและเยาวชนสมุทรสาครกลุ่มนี้นำทีมโดยรุ่งกับเจ๋ง พาน้องๆในชุมชนมาเที่ยวเล่นในป่าจากใกล้บ้านบ่อยเลยค่ะ
นอกจากปลามันก็มีนกมีอะไรด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าพี่เจอเห็ดขาวๆเนี่ยพี่อย่าไปจับมันเพราะมันอาจจะมีพิษก็ได้
อ๋อใช่ครับ
รู้จักคุ้นเคยกับพี่คิม
เคยเจอนกอะไรบ้าง
จิรพันธ์พรหมรักษา อุปนายกสมาคมปลากัด
ก็ที่นี่ก็จะมีนกกระจิบนกกระจอกใช่ไหมแล้วก็มีหลายนก
พี่คิม มักจะมาสำรวจปลากัดป่ามหาชัยที่นี่เป็นประจำ
ปกติถ้ามันมีวอร์ดก็จะมีประกัด อยู่ในนั้นนะ แต่ถ้าไม่มีก็บางทีก็อาจจะหลบอยู่เพราะว่าในช่วงหน้าแล้งอ่ะ ในใต้ดินเนี่ยมันก็ยังมีน้ำอยู่ เนี่ยอันนี้น่าจะมีปลาอยู่
นี่เป็นลูกจากนะฮะที่มัน ขึ้นดอกเป็นต้นกล้า นี่แหละเขาเรียกว่าต้นกล้านี่เป็นต้นจากปะ
บอกไว้ดีหนาแมงดอ
นี่ก็เหมือนต้นจากนี่มันคล้ายกันไหมมันคล้ายกันไหม
ดูหนาแมงดอต้นไหม
คล้ายไหม เนี่ยถ้ามันคล้ายเนี่ยก็แปลว่าอันเนี้ยมันเหมือนในเนี่ย ถ้าอันนี้มันโตอ่ะมันก็จะเหมือนอันนี้
คือเหมือนว่าพอตรงนี้มันเป็นที่ชื้นอ่ะพอน้ำมัน
เด็กๆบอกว่าเมื่อก่อนนะคะชุมชนมีป่าจากเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ตรงนี้ที่มาเล่นได้เกือบจะเป็นที่สุดท้ายของชุมชนแล้ว ป่าจากบริเวณนี้อยู่กลางชุมชนบ้านเกาะสมุทร เป็นป่าจากที่ล้อมรอบด้วยโรงงานบ้านเรือน
ตรงนี้เรียกว่าบ้านเกาะใช่ไหม
ใช่ครับเพราะมันมี
อืม
คลองคุรอบ
ใช่บ้านเกาะก็คือที่ลักษณะของมันอ่ะมีน้ำล้อม
เหมือนคลองคุ
เหมือนเกาะเขาก็เลยเรียกว่าบ้านเกาะหรือเกาะสมุทรก็สมุทรก็คือสมุทรสาครดังนั้นก็คือป่าจากในตรงนี้ก็จะเหลือเป็นของเฉพาะพื้นที่บ้านเกาะ ที่อื่นเนี่ยก็คือจะถูกเป็นโรงงานเป็นบ้านคนไปหมดแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ป่าจากตรงนี้มันจะมีเยอะมากก็คือ พูดง่ายตามท้องถนนเนี่ยสองฝั่งมีแต่ป่าจากแล้วเวลาเห็นมันแบบเวลาป่าจากมันหายไปเงี้ยรู้สึกเสียดายไหม
เสียดาย
เสียดายนะไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นประกาศจีนนะมันหายากมากเลยพี่เจ๋ง
ป่าจากคือพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ มีสัตว์จำนวนไม่น้อยเลยที่ต้องพึ่งพาป่าจาก หนึ่งในนั้นก็คือ ปลากัดป่ามหาชัย ที่พบเฉพาะป่าจากละแวกสมุทรสาครและก็พื้นที่ใกล้เคียงอย่างเช่นสมุทรปราการสมุทรสงครามและบางขุนเทียนเท่านั้น ที่เด็กกำลังตื่นเต้นกันอยู่นี่ก็คือวอร์ดของปลากัดค่ะ
เฮ้ยได้แล้วโดน ตัวนี้ตัวนี้
เจอครับ
ได้นะ
ปลากัดครับ
หาไม่พอ
มันคือปลากัดอะไรบอก
ได้ตัวหนึ่งฮะ ปลากัดนี่ อันนี้มันออกสีฟ้าแต่หางไม้โพป่ะไม่รู้นะมันมีในร่องน้ำ
แล้ววิธีการดูว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ดูยังไง
วอดดูจากวอด
วอดค่ะ ดูจากวอดค่ะ
วอร์ดคืออะไรครับไม่รู้จักเลย
วอดก็คือฟองที่มันปล่อยอากาศลงขึ้นมา ก็คือว่าฟองมันปล่อยอากาศขึ้นมาเป็นขาวๆ
ธรรมชาติสุดลึกล้ำ ใครจะคิดว่าโคนใบหรือตะโพกจาก ที่มีน้ำขังเพียงเล็กน้อย จะเป็นที่เพาะพันธุ์และอยู่อาศัยของปลากัดป่ามหาชัย คิดดูสิคะ ถ้าป่าจากโดนถากถางหมดไป ปลากัดป่ามหาชัยและสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดก็จะพากันสูญไปด้วย คิดแล้วก็น่าเศร้า
ถ้ามีน้ำแค่ท่วมหลังปลาปลาไม่ตายแต่ถ้าน้ำเต็มขวดไม่มีอากาศหายใจปลาตายเพราะปลาก็ต้องหายใจออกซิเจนเหมือนกัน
แล้วผมจะเอา แล้วผม เปิด แต่มันต้องเปิดฝา
ไม่ต้องเปิดเพราะว่าคือปลาถ้าเปิดอ่ะมันจะกระโดด
มันกระโดดได้ครับ
ใช่ครับมันจะกระโดด
ผมเคยเลี้ยงกระโดดไปหลายตัวเลยน้ำเต็มอ่าง
ชีวิตวัยเด็กที่ซุกซนจับปลากัดไปเล่นคืออดีตที่ผ่านมานานแล้วทุกวันนี้
ระวังครับ
ปลากัดป่ามหาชัย กลายเป็นปลาที่น่าห่วงว่าสักวันหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
อาจจะสูญพันธุ์เพราะแหล่งอาศัยเสื่อมโทรม
ข้าม ฟองมันจะขาวๆ
ก็ตั้งแต่ปี 63เนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือถ้าชาวบ้านที่มีที่แล้วเป็นที่รกร้างเนี่ยเขาจะเสียภาษีในเรทหนึ่งแต่ถ้าเป็นที่เกษตรเนี่ยจะเสียภาษีในเรทที่ต่ำกว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยจะต้องเอาพื้นที่เนี่ยมาปรับปรุงเป็นพื้นที่เกษตรสิ่งที่มันมีอยู่เดิมอย่างพวกต้นจากเนี่ยที่เป็นที่รกร้างเนี่ย ก็จะถูก ไถ เด็กๆทางสมุทรสาครเนี่ยบางคนโตขึ้นมายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในป่าเนี่ยมีอะไรบ้างพอเขาไม่รู้จัก การอนุรักษ์มันก็จะไม่เกิดขึ้นในใจเขา ดังนั้นเราต้องพาเขามาเรียนรู้มารู้จักก่อนว่าในเนี้ยมันมีอะไรมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็พอเขารู้เนี่ยเขาก็จะเริ่มเกิดความอนุรักษ์ขึ้นในใจเขา ใครเคยเห็นโมงจากมั่ง นี่โมงจากเป็นไงอย่างนี้ใช่ไหม
จากก็เหมือนลูกจาก
มงจากคือลูกจากลูกจากก็คือมาจากมงจากนี่แหละก็คือมันสามารถผ่าแล้วกินสดได้เลยพี่เคยกินแล้วอร่อยมากใครเคยกินบ้าง
ไม่
ผมยังไม่เคยกินเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปกินกันมาตามพี่มา อันนี้วันนี้เรามีพี่รักพี่รักจะมาปอกให้พวกเรากินสวัสดีพี่รักก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รัก
ป่าจากเต็มไปด้วยความหลากหลายสิ่งมีชีวิตหลากหลายประโยชน์ก็หลากหลายด้วย นี่คือโมงจาก สุกพร้อมกินแล้วพี่รักคนท้องถิ่นโตมากับป่าจากปอกรอเด็กๆได้ชิมกันกลางป่าเลย เด็กๆเคยแต่เห็นเคยแต่เล่นยังไม่เคยชิมสดๆแบบนี้ต้องลองค่ะ
นี่อ่อนทุกอันเลยเหรอ
<laughs> กินเยอะมากเลยเนี่ย
อันนี้เป็นลูกจากป่านะคะที่มันแบบรสชาติออกมันหวานๆนะ เอ้ยมันกำลังอ่อนเลยครับ
ในป่าจากเนี่ยนะที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นผืนเดียวกับแม่น้ำท่าจีนเนี่ยยังไม่มีชุมชนมากั้นเนี่ย ก็จะมีคลองเล็กๆเนี่ยสำหรับ ให้น้ำระบายเข้าระบายออกตามธรรมชาติของป่าชายเลนเนี่ยของคูเนี่ยก็คือแม่น้ำท่าจีนเดิมเนี่ย ครับแล้วตอนหลังประมาณรัชกาลที่5เราก็ตัดคลอง เพื่อ เป็นทางลัดของแม่น้ำเนี่ย แนวการไหลของน้ำเนี่ยก็เปลี่ยนไปอ่ะทำให้แม่น้ำเดิมก็คือของคุเนี่ย ตื้นเขินแล้วบางช่วงก็จะเริ่มตันแล้วนะฮะ
การดำรงอยู่ของป่าจากเต็มไปด้วยอุปสรรคน่าเห็นใจ ถูกรุมเร้าจากความเปลี่ยนแปลงของสังคม การใช้ประโยชน์และการปรับพื้นที่ขาดคนดูแล แม้ป่าจากเหลือน้อยนิด แต่ก็ยังคงสำคัญสำหรับหลายคนในชุมชน ช่วงหน้าเด็กๆจะไปดูประโยชน์ของป่าจากในอีกรูปแบบหนึ่งสักครู่ค่ะ
อร่อยไหม
รสชาติหวาน
ถูกตัดขาด จากเกษตรเพราะว่าเกษตรตรงนี้มันอาจจะไม่ดีเท่ากับเลี้ยงปลา ไม่ดีเท่ากับเอาไปเก็บ
ในอดีต ชาวบ้านบ้านเกาะสมุทรจังหวัดสมุทรสาคร คุ้นเคยกับป่าจาก ปัจจุบันวิถีเปลี่ยนไป หลายคนก็ไปรับจ้างทำงานโรงงาน ค้าขายต่างๆ ป่าจากที่เคยสำคัญถูกทอดทิ้ง กลายเป็นพื้นที่รกร้าง แต่พื้นที่รกร้างนี้ ยังมีคนอาศัยพึ่งพาป่าจาก คุณตาเนตรตัดจากเป็นอาชีพมาตั้งแต่ยังหนุ่ม ตอนนี้ก็ยังตัดจากขาย เป็นอาชีพที่หาดูได้ไม่ง่ายแล้ว เพราะเหลืออยู่เพียงไม่กี่คน
เอาไปเลี้ยงทำอะไรครับ
เอาใส่
เลี้ยงใบใช่ไหมฮะ
เอาใส่
ใบเหรอ
เอาใส่ใบ
คุณเข้าไปช่วย
เดี๋ยวหามาดูจะได้เสร็จ
นี่ไงต้นจากขึ้น
เนี่ยแล้วก็มาใส่
อ๋อผมเข้าใจละ
อ๋อนี่ไงใส่อย่างนี้ไง
คุณตาตัดจากไปทำอะไรบ้าง ตามเด็กๆไปดูค่ะ
ตั้งกันอีก
ไหวป่ะ ไปเป็นคนงานกับลุงได้เลยเนี่ย
พร้อมยัง1 2 3นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคนเย็บจักรกันนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ คนเย็บจากนะครับนี่ครับ คนเย็บจากนะครับ
เอาไปดูใกล้ๆวิธีการเย็บจาก
นี่นะครับ
สวัสดีคุณยายด้วย
วิธีการเย็บจากทำไงครับ
เจ๋งอาสาเป็นพิธีกร พาดูคุณยายเย็บจาก หน่วยก้านดีใช้ได้เลยนะคะ
ต้อง
ยายเหลาเองไงมันแหลม เขาเรียกหวาย
แล้วก็จะเย็บหลังคาไปแล้วก็
การเย็บจากแบบนี้เพื่อนำไปทำหลังคามุงจาก คัดใบจากใบใหญ่ๆ สวยงามสมบูรณ์ นำมาเย็บเย็บเย็บต่อกันด้วยก้านหวาย อายุการใช้งานนานประมาณ 6-7 ปีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันนะครับ
ก่อนหนูจะนั่งตรงไหนอะลูกเอ้ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สอนมาให้ทำแบบนี้ เราก็ทำตามเขา
ก็เสียบไปข้างบนใช่ไหมฮะ
เสียบนี้ อ้าวดึง อ่ะ ดึงขึ้นเบอร์ ทิ่มขึ้นเลยทิ่มขึ้นก่อนแล้วค่อยดึง เก่งนะเว้ยคนนี้หัวไวเว้ย ระวังมันจะทิ่มตาลูก ทิ่มไว้ยังเดิม
เย็บเอาไปทำอะไรครับ
เย็บไปทำหลังคาครับ
ได้ไหม
เมื่อก่อนคนเราก็มุงหลังคาบ้านด้วยใบจากนี่แหละ กันลมกันฝนได้ แต่ทุกวันนี้นิยมนำมาเป็นหลังคาตกแต่งศาลากระท่อมต่างๆ เพื่อความสวยงามค่ะ
เพราะว่ามัน
โรงเย็บจากนี้คุณยายแม่นวิมานจันทร์อายุ 73 ปี บอกว่าส่งลูกๆเรียนจบมาได้ก็เพราะการเย็บจากนี่แหละค่ะ
เมื่อก่อนมันถือเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่เลยไหมคะ
ใช่ใช่อาชีพหลักเลยเขาไม่มีอะไรพอมาหลังๆก็มีโรงงานก็ทำโรงงานกันลูกๆหลานๆนะ
อืม ค่ะ
คนแก่ๆอย่างพวกป้านี่ก็ทำจากต่อไป
อืม
พอปลาแล้วเวลา
ยายก็เย็บแบบนี้ฮะแล้วก็สามารถทำหลังคาได้เป็น
แล้วตอนนี้เป็นไง
ก็เลิกทำแล้วฮะแถวนั้น เพราะยายเสียครับพอไม่มีใครทำก็รู้สึก มันไม่คุ้นชินฮะมัน คิดถึงเรื่องเก่าๆครับ
เสียดายเนาะมันหายไปเนาะ
ใช่ครับ
ภูมิปัญญาบ้านเรา
ครับ
ถ้ามีป่าจาก ก็จะทำให้แบบ โลกร้อน แล้วก็ไม่มีประกาศ สัตว์มันก็จะสูญพันธุ์
แล้วก็ต้องดูแลมันให้ดีครับ
ยังไงครับ
ก็ไม่มีใครมาตัดครับ เมื่อก่อนมันมีป่าจากครับ แล้วมันก็หายไปครับ
ป่าจากที่เคยอยู่คู่สมุทรสาครใกล้จะสูญแล้วในวันนี้ การส่งต่อความรู้ความรักให้เด็กๆในพื้นที่ การชวนคิดถึงคุณค่าของป่าจาก ให้ชุมชนมีส่วนร่วมฟื้นฟูอนุรักษ์ อาจจะทำให้ป่าจาก ได้ต่อลมหายใจ และคงอยู่คู่กับสมุทรสาครไปนานๆนะคะ ต้องขอบคุณเด็กๆและหลายๆคนที่ช่วยกันสื่อสารเรื่องป่าจากที่กำลังจะหมดไปเชื่อว่าเด็กๆหลายคนถ้ามีโอกาสสัมผัสก็จะรักและอยากจะรักษาไว้ผนึกกำลังกันทั้งในเชิงพื้นที่และในเชิงนโยบายป่าจากน่าจะได้ยืดลมหายใจ ที่สำคัญคือหวังว่าป่าจากที่มหาชัยจะอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ